ละครสั้น เอฟ ซี เรื่องคุณป้าข้างบ้าน มาอีกแล้วครับ เฮ้ย ดีใจจังเลย หลังจากที่เหงาปากมันนาน ตอนนี้มีคนมาเช่าอยู่ใหม่แล้ว อืม เราต้องไปเผือกสักหน่อยแล้ว ดูจากตรงนี้ ก็รู้ได้เลยว่าเพิ่งจะแต่งงานกันแง่แง่ไม่งั้นคงไม่สวีทหวานวิดวิวขนาดนี้หรอก เฮ้ย ดูสิ ทำอะไรประเจิดประเจ้อ เฮ้ย ก็อย่างว่าละนะ คนไม่เคยมีสามีมันก็อย่างนี้แหละ ต้องโชว์ให้ชาวบ้านเขารู้ ว่าตัวเองมีสามีแล้ว ต้องเข้าไปเมาท์มอยซะหน่อยแหละ เดี๋ยวจะตกเทรน เฮ้ย วันนั้นก็บอกชื่อแล้วแต่ฉันก็ลืม อย่างว่าแหละฉันแก่แล้วก็ช่วยไม่ได้นะ เอ้า ไปแล้วเหรอเนี่ย จะแนะนำตัวซะหน่อย อ้าว หนูจ๊ะ ดูหน้าก็ไม่เด็กแล้วนี่นา อย่างนี้สามสิบขึ้นหรือเปล่าเนี่ย ตีนกาเริ่มมาแล้ว วันนั้นก็ลืมคุยกันนะจ๊ะ ฉันเป็นเจ้าของบ้านนี้ จำได้หรือเปล่าล่ะจ๊ะ เฮ้ย นั่นสามีเธอเหรอฮะ ทำอะไรประเจิดประเจ้อมาก เพิ่งแต่งงานกันใช่ไหมล่ะฮะ แล้วนี่เขาไม่เอารถไปทำงานเหรอ ทิ้งไว้ที่บ้านน่ะ เดินไปเหรอ ประหยัดน่าดูเลยเนาะ หรือว่าไม่มีตังค์ฮะ บอกฉันสิ แต่ว่าอย่ายืมฉันนะ ฉันไม่มีให้หรอก เปล่าค่ะ พอดีว่าเจ้านายเขามารับค่ะ ทางผ่าน ก็เลยไปด้วยกันนะคะ ไม่มีอะไรหรอก อ๋อ อย่างนั้นน่ะเหรอ อย่างนี้เขาไม่เรียกว่ากาฝากเหรอไปกับเขาน่ะ แต่ก็อย่างว่าละนะ ผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะฮะเจ้านายน่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ระวังตัวให้ดีนะ ความใกล้ชิดมักจะเป็นบ่อกเกิดแห่งความรัก เฮ้ย ดีๆล่ะ ดูดีๆล่ะ เข้าใจไหม นี่เตือนนะ ถ้าไม่สนิทกันน่ะ ฉันไม่เตือนหรอกไปละ เฮ้ย ได้ทำความดีอีกแล้วสิเรา ผู้หญิงด้วยกันน่ะ มันก็ต้องเห็นอกเห็นใจกัน เป็นเรื่องปกติที่สุด อืม ว่าแต่วันนี้เราจะไปทำความดีที่ไหนต่อดีเนี่ย เป็นคนดีก็อย่างนี้แหละนะ ตอนแรก อันอันก็ยังไม่คิดอะไร แต่พอป้าข้างบ้านพูดไป เธอก็เริ่มคิดขึ้นมาทันที จริงสิ ฉันลืมแผ่นสีไว้ที่บ้านนะนายไปเอาให้หน่อยแล้วกันนะ ฉันขี้เกียจไป รีบๆไปรีบๆมาล่ะ เข้าใจไหมฮะ ได้ครับลูกพี่ ที่ไงผมจะรีบไปรีบมานะครับ แผ่นสี สวัสดีจ้า ช่างบอย จักรยานที่ฉันเอามาซ่อมมาเสร็จหรือยังเนี่ย เสร็จแล้วครับคุณนาย ผมซ่อมให้ฟรีก็แล้วกัน ไม่คิดเงินนะ จริงหรือเปล่าเนี่ย ขอบใจนะ นอกจากหล่อแล้วยังใจดีอีก อืม อย่างนี้ต้องตอบแทนบุญคุณซะหน่อยละ จริงสิ ช่างบอย ตะกี้ผ่านหน้าบ้านช่างบอยน่ะ เห็นลูกน้อง กับเมียช่างบอยอ่ะ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันน่ะ ไม่รู้ไปทำอะไรกัน ว่าแต่ เขาไม่มาเหรอเนี่ยฮะวันเนี้ย สงสัย เฮ้ย จะไปทำอะไรกันน่ะ กลับไปดูหน่อยก็ดีนะ ผู้หญิงสมัยเนี้ยไว้ใจไม่ค่อยได้ ลูกน้องก็เหมือนกัน เฮ้ยบอกแค่นี้แหละ ไปแล้วนะจ๊ะ เฮ้ย ได้ทำความดี รู้สึกมีความสุขจังเลย ไหนดูซิ ซ่อมอะไรให้ฉันบ้างเนี่ย โอ้โห ทำสีใหม่ให้ด้วยเหรอ ถ้าอย่างนั้นน่าจะพูดเยอะกว่านี้ก็แล้วกัน ถือว่าตอบแทน แต่แค่นี้ก็พอแล้ว หรือว่า เมียฉันจะมีชู้ เฮ้ย ใช่หรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม จริงหรือเปล่า เฮ้ย ชีวิตคุณนายอย่างฉัน ว่างมากๆ ไม่มีอะไรทำ เก็บค่าเช่าไปวันๆ แล้วก็ดูความเรียบร้อยของหมู่บ้าน ฉันไม่ใช่ยาม แต่ก็ใกล้แล้วแหละ เฮ้ย ไปตรงไหนดีนะ ความดี ฉันก็ต้องทำ เพราะว่าฉันแก่แล้ว ใช่ มีเรื่องอะไรฉันก็ต้องพูด เพราะฉันเป็นคนตรงและจริงใจ อะไรนะ นั่นมันสามี ของยายหน้าแก่ข้างบ้านนี่นา ไม่ได้การแล้ว เราต้องปั่นจักรยานคู่ใจไปบอกซะหน่อย โอ้ย วันนี้ทำความดีเยอะจัง สวรรค์จะให้อะไรเราบ้างนะ น้องจ๊ะ ไม่น่าเรียกน้องเลย น้อง อยู่บ้านหรือเปล่าเนี่ย ประตูก็ไม่ได้ล็อก โจรมาข่มขืนตายทำยังไงเนี่ย เฮ้ย สะเพร่าจริงๆ น้องจ๊ะ เอ้า กำลังกินข้าวอยู่เหรอ ไหนดูซิกินอะไรน่ะ เฮ้ย ไข่ อืม ผัวไปนั่งกินอาหารหรูตามร้าน แต่เมียมานั่งกินไข่ น่าสงสารจังเลยนะ วันนี้ฉันเห็นสามีของเธออ่ะกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกอยู่กับผู้หญิง ท่าทางจะสวยด้วยนะ กระโปรงนี่สั้นจู๋เลย ระวังระวังไว้ล่ะเข้าใจปะ เขาอาจจะนอกใจเธอก็ได้นะ ฉันมาบอกแค่นี้แหละ เฮ้ย สบายใจแล้ว ได้ทำความดี เฮ้ย ชีวิตมีความสุข ได้ขึ้นสวรรค์แน่นอน หรือจะเป็น หัวหน้า ไม่หรอกมั้ง เขาไม่เคยนอกใจฉันเลยนี่ เฮ้ย เฮ้ย เหนื่อยหิวแล้ว ไปหาอะไรอร่อยๆกินดีกว่า มาม่าต้มยำกุ้งหกบาท ขึ้นราคาหรือยังไม่รู้ อืม มา มา หรือจะกินอุด้งดีนะ วันนี้ยอมเสียตังค์เยอะหน่อยละกัน กินมาม่ามาหลายวันแล้ว กินอุด้งลูกชิ้นดีกว่า น้องจ๊ะ พี่เอา อุด้งสามไม้จ้ะ ใส่เส้นด้วยนะ จริงสิพี่จะบอกว่า วันนั้นพี่ซื้อไปเค็มมากเลย ปรับปรุงรสชาติหน่อยนะ มันจะได้อร่อย เข้าใจไหม เฮ้ย ทำไม่ได้มาตรฐานอย่างเงี้ย สักวันมันจะเจ๊งนะคะ เข้าใจไหม พี่พูดนี่คือหวังดีนะ อืม เอามาสามไม้นะ ขอใส่น้ำซุปเยอะๆล่ะ พี่ชอบ ซดน้ำร้อนๆ โอ้ย แล้วนี่ไม่คิดจะทำความสะอาดร้านเลยเหรอ สกปรกมากเลยอ่ะ รกรุงรัง พอๆกับหน้าตาน้องเลยนะ ดูสิ คิ้วผูกโบไปหมดแล้ว เฮ้ย วันหลังอ่ะ ก็ทาแป้งให้มันเยอะหน่อยเข้าใจไหมฮะ ไม่มีความสวยเลยจริงๆ เป็นแม่ค้าขายของมันก็ต้องสดใส มาปล่อยตัวปล่อยอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะ เข้าใจไหม ลิปสติกมีน่ะนะก็หยิบมันมาทาเดี๋ยวตรงนั้นน่ะฮะ ในเชลฟ์อ่ะ เฮ้ย เหนื่อยจริง เฮ้ย เอาอะไรอีกไหมคะคุณป้า เรียกป้าได้ไง เรียกพี่สิ
กลับมาแล้ว เหนื่อยจังเลย ทำไมไม่ออกไปรับเหมือนทุกวันล่ะฮะ เป็นอะไรเป็นเนี่ย โอ้ย กลับมาบ้านเหนื่อยๆมาเจอเมียหน้าตาแบบนี้ ไม่ไหวเลยนะเนี่ย ไหนดูซิ วันนี้ทำอะไรกินเนี่ย ไม่ได้กลิ่นหอมเลย เอา พูดด้วยก็ไม่พูดด้วย เป็นอะไรนะคุณ โอ้ย ดูละครมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ นั่งร้องไห้เสียใจเพราะดูซีรีส์ใช่ไหม แล้วไหนกับข้าวผมล่ะ ทำไมไม่ทำ แต่งงานเพิ่งเดือนเดียวก็ออกลายแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย รู้อย่างนี้กินข้าวนอกบ้านก็ดีหรอก กลับมาต้องมาเจอสภาพแบบนี้ อะไรกันเนี่ย ไหนบอกจะเลิกงี่เง่าแล้วไง ก็ยังกลับมางี่เง่าเหมือนเดิมเหรอ เฮ้ย
ในที่สุด คุณก็ว่าฉันงี่เง่า คุณไปมีผู้หญิงอื่นจริงๆ เหมือนที่ป้าข้างบ้านบอก จริงๆด้วย เอ้ย เสียงรถอะไรเนี่ย แต่เช้าเลย แล้วมันรถอะไรน่ะ มีใครตายหรือเปล่านะฮะ อันอัน ไม่น่าทำแบบนี้เลยนะ ฉันน้อยใจอะไรก็ไม่น่าฆ่าตัวตายแบบนี้เลยนะ อันอัน ฟื้นสิ มาหาผมนะ อันอัน อะไรกันเนี่ย ยังเห็นอยู่เมื่อวานอยู่เลย เพิ่งทำความดีไปเมื่อวาน เฮ้ย ตายซะแล้วเหรอเนี่ย อะไรกัน ไม่รู้จักสู้ชีวิตเลย ก็อย่างว่าแหละนะ คนเราไม่มีภูมิต้านทานที่ดี ก็ต้องตายอย่างนี้แหละ จะเสียใจหรือจะร้องไห้ให้ดีล่ะ เออ ช่างเถอะ ตายตายก็ตายไป อยู่ไปก็โลกโลก คนแบบนี้ไม่เข้มแข็งเอาซะเลย อืม ไป ฉันไปทำความดีต่อดีกว่า